ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิต
สวัสดีครับท่านผู้เกษียณทั้ง153ท่านครับวันนี้ผมถือโอกาสมาแสดงมุทิตาคารวะหรือจะเรียกว่ามุทิตาคารวะกสินานุสรณ์คือเป็นการแสดงความยินดีที่ท่านเกษียณด้วยความสง่างามนะครับ ในการพูดครั้งนี้ผมจะนำคำสองคำนะครับ คือคำว่า ขอขอบคุณและขอต้อนรับมาใช้ในการพูดคราวนี้นะครับ คำแรกผมใช้คำว่า ขอขอบพระคุณ พูดในนามของอดีตผู้ในการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นเขต 25สมัยก่อนเรียกว่าสพม.เขต 25นะครับผมมิได้ขอบคุณท่านในช่วงนั้นและก็ถือโอกาสขอบคุณในช่วงนี้ว่า ท่านทั้ง153ท่านทั้งท่านผู้ในการท่านรองผู้ในการคุณครูผู้สอนและก็พี่น้องลูกจ้างประจำเนี่ยได้ทุ่มเทเสียสละ ทำงานให้กับสำนักงานเขตพื้นที่อย่างดียิ่งนะครับผมขอถือว่าเป็นคุณูปการยิ่งต่อการศึกษาไทยต้องขอขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ คำที่สองที่ผมจะแสดงมุทิตาเลวะคือคำว่า ยินดีต้อนรับ คำว่ายินดีต้อนรับผมพูดในนามของผู้เกษียณรุ่นพี่ที่ผมเกษียณมา4ปีแล้วนะครับ4ปีแล้วที่เดินทางมาสู่ถนนสายที่61เพราะฉะนั้นในฐานะของพี่ก็ขอต้อนรับน้องๆ ทั้ง153ชีวิตด้วยความยินดียิ่งนะครับเราจะก้าวสู่ถนนสายที่61ด้วยกัน ถนนสายนี้ถนนสาย61ไม่ใช่ถนนที่เปลี่ยวนะครับเป็นถนนที่มีผู้คนมากมายโดยเฉพาะพี่น้องชาวบำนาญพี่น้องชาวเกษียณทั้งหลายเรามีความรักความผูกพันมีความจริงใจต่อกัน เรามีชมรมมีสมาคมครูบำนาญซึ่งพวกเราจะได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมีความสุขครับ เกษียณแล้วอย่าติดบ้านอย่าติดเตียงนะครับให้ติดสังคมให้อยู่กับเพื่อนฝูงนะครับ ผมขอเรียนว่าคนอายุ60ปีเนี่ย ในทาง บริหารของต่างประเทศเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่มีความอิสระ ไม่ต้องอยู่ใต้บังคับบัญชาของใครเราอยู่เป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้น คนอายุ60ปีไม่ใช่คนแก่ไม่ใช่คนชราในยุคนี้นะครับต่างประเทศก็ถือว่า61ปีเนี่ยเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของบุคคลที่ออกจากราชการ ผมอ่านในวารสารการแพทย์ของอังกฤษ ที่สหรัฐอเมริกา พูดถึงคนอายุ 60 และ 70 ปี 60 ถึง 70 ปีว่า เป็นบุคคลที่มีสมองยังปราดเปรื่องอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมองซีกซ้ายและสมองซีกขวาเนี่ย ซีกซ้ายกับซีกขวาเนี่ยจะทำงานที่สมดุลกัน และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีในช่วงอายุ 60 ถึง 70 ปี แต่ว่า สมองที่เกี่ยวกับความจำอาจจะเลื่อนเลือนบ้าง อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของคนทั่วไป แต่สมองความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เนี่ย คน 60 ถึง 70 ปีเนี่ยเป็นช่วงที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี อันนี้ไม่ได้พูดลอยๆ แต่เป็นการอ้างอิงในวารสารการแพทย์ อีกข้อหนึ่งที่เขาค้นพบก็คือว่า ผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลระดับโลกเนี่ยเป็นรางวัลที่มีเกียรติยศสูงสุดเนี่ย เขาเฉลี่ยแล้วสรุปแล้วเนี่ยผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลเนี่ยอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 62 ปี ก็คือเกษียณมาแล้วนะครับ แล้วเขายังได้สำรวจประธานบริษัท ที่ใหญ่ที่สุดในโลก 100 แห่งนะครับ ก็พบว่าผู้ที่ประสบสำเร็จความสำเร็จคือประธานบริษัทใหญ่เหล่านี้อายุเฉลี่ย 63 ปี วันนั้นก็กราบเรียนน้องๆนะครับ ผมเรียกว่าเป็นน้องๆทุกคนเนี่ยได้มีความสบายใจว่าเราไม่ใช่คนแก่ เราไม่ใช่คนที่ไม่มีประโยชน์ต่อสังคม ความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งประสบการณ์ที่หลากหลายที่ท่านได้สั่งสมมาแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปช่วยสังคมได้นะครับ การเกษียณอายุราชการนี้เป็นกติกาของ ราชการเท่านั้น แต่ท่านทั้งหลาย 153 ชีวิตยังไม่เกษียณจากความเป็นครูของแผ่นดิน เพราะฉะนั้นขอให้ท่านใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นการบริหาร หรือครูผู้สอนโดยเฉพาะสาขาวิชาที่ขาดแคลนเช่นคุณครูฟิสิกส์นะครับ คุณครูเคมี คุณครูคณิตศาสตร์เหล่านี้ ถ้าท่านมีโอกาสที่จะได้กลับมาช่วยสอนเสริม แนะนำรวมทั้งแนะนำคุณครูประจำอยู่ด้วยเนี่ย ก็จะถือว่าเราได้ช่วยชาติอีกทางหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในโอกาสที่ผมเป็นทั้งอดีตผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 และก็ในโอกาสที่เป็นรุ่นพี่ก็ขอขอบพระคุณ และขอ ต้อนรับพวกเราด้วยความยินดียิ่ง และในโอกาสสุดท้ายนี้ ผมก็อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพรนะครับ ให้น้องๆทั้ง 153 ชีวิต จงมีแต่ความสุขความเจริญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้มีสุขภาพที่ดี หลังเกษียณเนี่ยสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง และมี ความสุขเขาเรียกเปี่ยมสุขในชีวิตหลังเกษียณนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ
ชื่อนายธรรมดีพิสุพล รองผู้อำนวยการ สำนักงานพิเศษโรงเรียนพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น บรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2526 ที่โรงเรียน หนองสองห้องวิทยาอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น และย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการที่โรงเรียนพล เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2549 มาพร้อมกับท่านผู้อำนวยการสมพงษ์ ประทุมทอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ที่มาอยู่โรงเรียนพลเมื่อปี พ.ศ. 2549 มีส่วนร่วมในด้านการพัฒนาโรงเรียนพลทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ด้าน ภูมิทัศน์ นะครับร่วมปลูกฝังให้นักเรียนได้สนใจ ในด้าน วิชาศิลปะ สามารถส่งลูกๆเรียนในระดับอุดมศึกษา ในด้าน ประสบผลสำเร็จในด้าน การงาน และก็ครอบครัวนะครับขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ บุญเหลือทองอ่อน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสมาคมครูผู้ปกครองและศิษย์เก่า กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพล ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนในการบริหารโรงเรียนจนสามารถ ที่นำพาโรงเรียนนั้นเจริญก้าวหน้าไป ที่สุด นะครับ จนถึงวาระที่กระผมเกษียณอายุราชการนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยความ ภูมิใจและก็ภาคภูมิใจครับนี่ครับ
ชื่อดารารัตน์ชัยชนะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพล บรรจุ ครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2523 มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในการสอนภาษาไทย ผลงาน ดีเด่นนะคะ ผลงานที่น่าภาคภูมิใจก็คือครูสอนภาษาไทยดีเด่น แล้วก็รางวัล 100,000 ครูดี แล้วก็มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ ได้รับราชการจนถึงณวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายสมชายหาดวัน ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนพล รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2526 ที่โรงเรียนหนองสองห้องวิทยา อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น ย้ายมาที่โรงเรียนพล เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2531 ปัจจุบันเป็นครูที่สอนเกษตร แต่ มีความสามารถพิเศษ สอน วอลเลย์บอล จนมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจคือ ปี 2543 ทีมหญิงได้แชมป์ เป๊ปซี่ภาคอีสาน และเมื่อปีที่แล้วทีมหญิงได้แชมป์ได้รองแชมป์ วอลเลย์บอลเอสโคล่า ภาคอีสานได้ไปแข่งต่อระดับประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่จดจำไม่ลืม และปัจจุบันก็มีนักกีฬาที่ติดทีมชาติอยู่หนึ่งคน ก็ขอขอบคุณทุก ทุกส่วนที่ให้ความร่วมมือและก็ให้กำลังใจในเรื่องการทำทีมกีฬา และสุดท้ายก็ขอขอบคุณคณะบริหารคณะคุณครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนพลทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนและก็ให้โอกาสเสมอมาขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายสุวิทย์ศรีราจักร บรรจุ ครั้งแรกวันที่ 16 พฤษภาคม 2527 ปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นม.ต้น และจะเกษียณอายุราชการวันที่ 30 กันยายน 2564 ที่โรงเรียนพล ความภาคภูมิใจคือ เราได้บรรจุเป็นครูที่นี่แล้วก็เกษียณที่นี่ ได้สั่งสอนเด็กมาหลายๆรุ่นก็ภูมิใจมาก และทีนี้ก็ขอขอบคุณ คณะผู้บริหารบุคลากรโรงเรียนพล ที่เคารพทุกท่านขอบคุณครับ
ดิฉันนางสุปรีดาประภาการ ครูชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านย่อ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ย้ายมาที่โรงเรียนพล พ.ศ. 2551 รับหน้าที่สอนวิชานาฏศิลป์ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ค่ะ เป็นชุมนุมด้วย ส่วน รู้สึกภูมิใจคือทำให้ลูกๆนาฏศิลป์ ในชุมนุม ได้รับการ ฟ้อนรำในงานต่างๆช่วยงานต่างๆของชุมชนของโรงเรียน และผลงานที่ภาคภูมิใจคือ ได้รับเป็นครูสอนดีปี 2555 และครูดีเด่นครุสภานาฏศิลป์ และก็ได้นำลูกๆเข้า ประกวดเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรม ได้ระดับเหรียญทองระดับภาคทุกปี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูคุณัญญาจันคูณ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2523 ที่โรงเรียนวัดเจริญราษฎร์บำรุง อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนพล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น 41 กว่าปีที่ ทำหน้าที่ของความเป็นครู ในชีวิตราชการด้วยความรักความศรัทธาและความ ภูมิใจในอาชีพนี้เป็นอย่างยิ่งขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ขอบคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ได้ให้ชีวิตให้ความรู้ให้ชีวิต แก่ข้าพเจ้าให้สามารถ ดำรงชีวิตได้อย่างมี ความสุขในระดับหนึ่งขอบคุณผู้บริหารทุกท่านที่ให้ความเมตตา ขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกท่าน ที่ให้กำลังใจร่วมกัน สร้างสรรค์ เยาวชนต้นกล้า ปลูกฝังให้ ลูกๆทุกคนนักเรียน เป็นคนที่ เป็นคนดีของครอบครัวสังคมและของประเทศชาติ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ สุภาวดีต้นวงแก้วนะคะ ครูคณิตศาสตร์โรงเรียนพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น บรรจุที่โรงเรียนพลและก็เกษียณที่โรงเรียนพลไม่ได้ย้ายไปไหน โรงเรียนเดียวอายุราชการ 40 ปีกับอีก 5 เดือนค่ะ วันนี้เกษียณอายุราชการ เกษียณเฉพาะอายุราชการแต่ความเป็นครูจะไม่เกษียณจะอยู่ติดตัวไปตลอด รักและคิดถึงโรงเรียนและรักคิดถึงอาชีพครูและทุกๆคนที่เป็นครูค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ ในใจชน
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้
นางสุวิมลเชื้อเจ้าทรัพย์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองสองห้องวิทยา รับราชการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2525 เคยดำรงตำแหน่งหัวหน้างานอาหารและโภชนาการ ผลงานความภาคภูมิใจ ปีพุทธศักราช 2555 ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ปีพุทธศักราช 2562 เป็นครูฝึกสอนนักเรียน งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ณ จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับรางวัลเหรียญทอง
ข้าพเจ้านางสุพนีสุดน้อย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนข่าวิทยา อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น สังกัดสพม.จังหวัดขอนแก่น ข้าพเจ้ามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับราชการครูค่ะ